ไปเดินเล่นกัน ป๋ามาว่ายน้ำชั่วโมงหนึ่งแม่โทมัสก็เลยถือโอกาสเดินเล่นนะทุกคนนะ ไปเดินเล่นทะเลสาบ แม่โทมัสให้ดูวิว เนี่ย วิว นอกเมืองนะทุกคน จะอยู่กันอย่างนี้ หญ้าเขียว เดินไปอะ มาเดินเล่นกับแม่โทมัสนะทุกคน ตอนนี้แม่โทมัสพาทุกคนออกมาเดินเล่นกับแม่โทมัส ชมวิวธรรมชาติ ยามค่ำนะทุกคน ทางนี้มันจะเป็นทะเลสาบ แต่แม่โทมัสจะพาไปเดินอีกทางด้านหนึ่งนะทุกคน เดินเล่นออกกำลังกายนะทุกคนนะ แดดแรงวันนี้ ตอนนี้เวลา6:30นะทุกคน คนก็ยังออกมาเดิน ถ้าบ้านเราก็จะมืดนะทุกคนนะ ก็ต้องอยู่บ้านแล้ว อะไรอย่างเงี้ย คนที่เนี่ยมันหน้าร้อนก็จะปิ้งย่างนะทุกคน อันนี้มันเป็นทะเลสาบ เป็นที่เวลานั้นเขาก็จะเอา windsurf เนี่ยเรือเนี่ย ออกมาเล่นนะทุกคนนะ ออกมาเล่นอะเล่นน้ำแล้วก็โต้ลมอะเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูทางนั้นเป็นทะเลสาบทุกคน แม่โทมัสไม่ได้ทำคลิปมา เมื่อวานก็ไม่ได้ลงนะทุกคนนะ แม่โทมัสไม่มีเวลาค่ะทุกคนนะ แม่โทมัสทำนู่นทำนี่นั่น ไปธุระนะทุกคน แม่โทมัสก็เลยไม่ได้ถ่ายนั่นดอกไม้สวยไหมทุกคน เนี่ยแม่โทมัสให้ดูธรรมชาติของเยอรมัน อ่ะเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดูนะ อุ้ยแดดส่อง ดอกไม้ไหม เดี๋ยวแม่โทมัสถ่ายอ่ะ ถ่ายหน่อยนึง เนี่ยมันจะสวยก็ตรงนี้ทุกคน ทางด้านนั้นมันถ่ายไม่ได้นะทุกคน วิวภูเขา เดี๋ยวไปดูทางด้านนั้นนะทะเลสาบ แม่โทมัสให้ดูดอกไม้หน่อยนึงอ่ะทุกคน ดูดอกไม้กับแม่โทมัส ดอกไม้ สวยๆคู่กับผู้หญิง จริงไหมทุกคน มันจะเหมือนต้นเทียนนะทุกคนเขาจะขึ้นเองทุกปีอ่ะทุกคนเนี่ย เนี่ยพวกเนี่ย จะเหมือนต้นเทียนเขาจะขึ้นของเขาเองทุกปี ถึงฤดูของเขาน่ะ เวลานะเขาจะโรยราทุกปี อันนั้นก็เหมือนกับข้าวเม่านะทุกคนเนี่ย แต่ให้ไม่ว่าบางคนเขาจะเอาไปทำน้ำดื่มผลไม้นะทุกคนเนี่ย แต่แม่ทอมไม่เอานะทุกคนนะเนี่ย เห็นมีฝรั่งเหมือนกัน เขาไปทำเป็นน้ำผลไม้ น่ารักจังเลย มอไซค์แพงนะทุกคนเห็นอย่างเงี้ยนะ นู่น ทางนั้นเขาเล่นน้ำกันทุกคน เดี๋ยวดูนะว่าแม่โทมัสจะได้ถ่ายไหมนะเดี๋ยวแม่โทมัสจะไปเดินดูไส้กรอกสิทุกคนแม่โทมัสอยากกินไส้กรอกกับมันฝรั่งทอดที่นี่เขาก็จะมีเนาะป๋าเขาเล่นน้ำทางด้านนั้นนะทุกคนแม่โทมัสจะไม่ถ่ายนะ เพราะว่า <laughs> แกแบบว่าใส่ชุดว่ายน้ำของแกน่ะ เนี่ยแม่โทมัสก็ให้ดูก่อนนะทุกคน เพราะว่าแม่โทมัสกลัวนะทุกคนถ้าไปโดนใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สุภาพ เขาก็จะปิดช่องเราได้นะทุกคนนะ โอเคค่ะ มาเดินกันกับแม่โทมัส ชมวิวทะเลสาบ แม่โทมัสให้ดูทะเลสาบนะทุกคน ชมวิวไปกับแม่โทมัส หลบคนนะทุกคนนะไม่ให้โดน ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน สวยงามมากอะ แอปเปิลนะทุกคนถึงฤดู เห็นไหม กำลังเปรี้ยวเลยอะ แอปเปิลนี้ก็ทำน้ำปลาหวานนะทุกคนน้ำจิ้ม หรือไม่เอาไปตำเอามาอย่าเอามาตำนะทุกคน สับๆแล้วก็ตำใส่ปู ปลาร้าอย่างเงี้ยอร่อย เพราะว่าแม่โทมัสเคยกินนะมาเยอรมันครั้งแรก คนไทยที่เนี่ยเขาพากินนะทุกคน เขาบอกว่าถ้าอยากกินของเปรี้ยวต้องเอาพวกเนี้ย แอปเปิลอ่อนอย่างเงี้ย แอปเปิลอ่อน <laughs> เดี๋ยวแม่โทมัสจะทำเมนูนี้ค่ะทุกคนบ้านแม่โทมัสมีอยู่ เก็บมาเดี๋ยวมาทำเดินดูแม่โทมัสให้ดู เนี่ย ป๋าก็นั่งทางนั้นนะทุกคนแต่แม่โทมัสไม่เดินไปถ่ายนะให้ดู <laughs> ป๋ามาว่ายน้ำมันเนี่ยทุกคน นกนะทุกคนแม่โทมัสให้ดู อะไรนกเป็ดน้ำใช่ไหม ให้ดูธรรมชาติของเยอรมันนะทุกคน จะไม่ถูกใครนะทุกคนนะ เนี่ยทะเลสาบ ว่าไม่ถูกก็ต้องถูกนะทุกคน ให้ดูวิว สวยไหมทุกคนธรรมชาติมากเย็นสบายอ่ะ หน้าร้อนเขาจะมาเล่นน้ำที่เนี่ยกันเยอะมากแม่โทมัสไม่ถ่ายนะอยู่ข้างหลังแม่โทมัส เพราะว่าเขาใส่ชุดไม่สุภาพนะแม่โทมัสก็จะไม่ถ่ายลงนะทุกคน เดี๋ยวไปเดินทางนั้นไปกินไส้กรอกกับแม่โทมัสมีค่ะวันนี้น่ะ มีเปล่าไม่รู้แม่โทมัสเดินผ่านเขายังไม่ปิด